เป็นภาพวิดีโอด้วยไง
สวัสดีปีใหม่นะคะ
คือทำงานทุกวันเนี่ยมันมันต้องเอาคลิป
วันนี้ก็เอาปลามา
บอก
ย่างค่ะ
คนเขาดูเรื่องนี้
ตอนเช้าก็
<laughs>
วันนี้สายตรวจ
เผา
ย่างหรือเผา
เผา
ให้ทำการตรวจแล้วสายตรวจ
จริงๆมันสุกแล้วนะคะ
ทำการตรวจ
ปลาที่นานะ
ในช่วง
ตัวใหญ่ที่สุดในโบ
ตัวใหญ่ที่สุดในบ่อ นี่ย่าง ย่างปลาอยู่ค่ะ
การตรวจค้นบุคคลห้า
นี่ตัวใหญ่ที่สุดในโบแล้ว
ใหญ่
ก็ให้เขาชมไปเนี่ยเราก็พูดไปเนี่ย
ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะเมาท์มอยเรื่องถ่ายคลิปกัน
เรา
ทำคลิปกันยังไงนะ อันนี้พี่กบ
ให้เขารู้นะว่าเออ
แกชอบโม้ค่ะ
หมวดลบ
นี่นะ มีหมวดลบ อันนี้พี่กี้นะ นั่งคุยกันตามภาษา
แต่เราทำก็ทำแบบธรรมดาปกติ
ประเพณีปีใหม่ไทยค่ะ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านไปเลย
อันนี้คืออยู่ที่หน้าบ้านเนาะ
ไม่ต้องไปออกว่าเป็นนั่นหรอก
ชาวบ้านไปเลย
เพราะว่าเขามันใช้บางทีอันนี้คือเราทำแค่
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ส่งงานของเราให้งาน
สวัสดีค่ะ
เราทำสภาพชาวบ้านไปเลย
แต่ละที่
อืม ไม่เห็นหน้าค่ะมืดมืด
อย่างอย่างเราใส่ใส่คำว่าปีกบ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล็กค่ะ
อันนี้พี่เล็กนะคะ อยู่สุรินทร์นะ
คนเขาไม่รู้ว่าเราเป็น
ค่ะ
ภาษาสุรินทร์นะ
มีอยู่ตอนที่อยู่ที่สวน
ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ
ตอนนั้นก็ทำเรื่องต้นไม้ก็
พูดเขมรไม่เป็นเลยอะ
อ๋อนี่พูดเขมรไม่เป็น
ไม้ป่าไม้อะไรเนาะ แล้วก็
ไม่ใช่คนสุรินทร์แน่นอน
ไม่ใช่คนสุรินทร์คนกรุงเทพ
ในทำคลิปไว้
คนกรุงเทพ
เราชอบปลูกต้นไม้เนาะ
เดี๋ยวจะย่างปลาให้กินนะ
เชื่อไหมว่าเราเราลงเลยว่าตอนนี้นะคือ
ปีใหม่ นี่นะโอ้มันยังมันโดนไฟเลย
คลิปที่นี่อะไรเงี้ย
อืม อันนี้ อันนี้พี่ต้อยนะ
ปัญหา นะก็มีหนี้มีสินมีอะไรเงี้ย
หนุ่มสุรินทร์
คุยอย่างนี้เลยนะ แต่อยากจะปลูก
เท่าสุรินทร์
<laughs> เท่าสุรินทร์
เหมือนถนนสุรินทร์เทา
เท่าสุรินทร์
เท่าสุรินทร์ พี่ต้อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เคยหนุ่ม
ตามด้วยเป็นกำลังใจ
จะเกษียณแล้วอีก กี่ปีไม่รู้
เกษียณ
ต่อมามี
ในจากพวกกี้โหร
เกษียณนี่คือทำงานอะไรคะตอนเนี้ย
เกษียณคือทำงานอะไรก็ได้แต่ถ้าหกสิบก็เกษียณ
อ๋อ เกษียณ อ๋อ ถ้าไม่เกษียณก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะตอนหกสิบ
ครับ คือหกสิบเกษียณเลย
แสดงว่าตอนนี้อายุห้าสิบแล้วเหรอ
อืมห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าก็อีกห้าปีเนาะเกษียณ
เนี่ยคือน้ำหวานก็กินกับเขาหน่อยปีใหม่
น้ำหวาน ปีใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นปีใหม่ของ
โอนเงินเนี่ยมาให้มามาเลยใช่ไหมครับ
พี่ต้อย อีกหน่อยแกก็เกษียณแล้วนะ ถ้าใครไม่เกษียณนะฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นจะเกษียณหรือยัง แต่ฝั่งนี้จะเกษียณแล้วนะ <laughs> เกษียณเร็วๆนะเนี่ยสี่คนนะเกษียณเร็วๆ
โอนมานะฮะ วันนั้นน่ะ รู้รู้ไหมว่า
<laughs> ฝั่งนู้นยังไม่เกษียณนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงห้าสิบ
แล้ว
แต่ฝั่งนี้นะ
จะจ่าย
แกบอกแกจะเกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
แล้วเขาโอนมา
โอ้ยท้องหัวเราะท้องแข็ง
เราก็เลย
<laughs> เออ
เรา
เขามัวแต่คุยกันสี่คนนั้นน่ะ
นั่นแหละ
แต่ทางนี้เกษียณก่อน เอ้า
พันต้นคิดเท่าไหร่
พูดถึงดีนะ
เขาคิดต้นละ
ใช่ไหมพี่ต้อย
เราขายให้
<laughs> เอาคุยกันยังไม่เสร็จ แต่ฝั่งนี้เกษียณแล้ว
เราได้กำไร
<laughs> พี่ต้อยเป็นหนุ่มสุรินทร์ แกอยู่นานมากเลยอยู่สุรินทร์ <laughs> ห้าสิบกว่า
เออ
พี่ต้อยเคยไปทำงานที่อื่นไหมคะ
เขาบอกเขาอยากจะ สนับสนุนพี่
ไป
เขาโทรมานะอยากสนับสนุนพี่กบ
ไปทำงานที่ไหน
กรุงเทพ
คือครับถูกใจ
อ๋อ
ระยองจันทร์
คือถูกใจ
อ๋อ ไปมัวหมดแล้ว
ตราด
ตังค์เขามีนะ
โอ้โห
ไปหมด
สรุปแล้วก็ต้องมาอยู่ที่สุรินทร์ <chuckles>
ทำธุรกิจต้นไม้ตอนนั้นเนาะ
ไปมาต้องกลับ
ปลูกไม้ปลูกคนโทรมามีแต่เศรษฐีทั้งนั้นเลย
สุรินทร์เหมือนเดิม
อืม มาอยู่บ้านเกิดใช่ไหมคะ
มีที่ห้าสิบไร่จะปลูกป่า
ครับ
มี
มีที่ร้อยไร่จะปลูก
เขมรยังไปเขมร
เขมรก็ไป
แล้วให้พี่กบเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ให้เราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเรื่องการปลูกต้นไม้
ขับรถไป ประเทศเขมร
ว่าป่าจะจะสุกไหมเนาะ
อืม
นี่มีอยู่เจ้าหนึ่ง
คืนนี้
ปลาจะไหมนะ
ที่สามพันไร่
ก็ถามพี่ต้อยไปเรื่อยแก
นะก็เดี๋ยว
จะเกษียณ
เราช่วยเป็นที่ปรึกษาช่วยดูเอาไหมอะไรอะไร
ทำไมถึงอยากเกษียณคะ
ก็อายุหกสิบ
หกสิบแล้ว
เกษียณ
ถามว่ามาจากไหนก็มาจากเราลง
อีกห้าปีหก เอ้ย
ยูทูบ
อีกเจ็ดปีบ่
<chuckles> หกสิบก็ยังไม่แก่นะ
เขาดูเขาชอบอ่ะยก
เจ็ดปีมั้ง
หกสิบเจ็ด
ให้แล้ว
ห้าสิบเจ็ด
ห้า สามห้าสิบสี่
โอ้ ก็ยังไม่แก่นะห้าสิบ
เออห้าหกปี
จริงๆเขาไม่ได้ว่าแก่นะห้าสิบเขาเพิ่งว่าอายุหนุ่มเนาะ
คือไอ้เรื่อง
สูงวัย
รายได้มาทีหลังอีก
สูงวัย
ครับครับ
แต่ว่านะพูดถึงว่าเกิดจากการ
<laughs> สูงวัย
สูงวัยแล้วเนี่ย
ที่ทำอะไรทำอย่างจริงจังทำต่อ
แต่แกก็ยังไม่แก่
ต่อเนื่องครับ
เนื่อง จนคนเชื่อว่าเราอ่ะมีจริงแล้วตอนหลังก็ไปทำเรื่องทุเรียน
แต่ฝั่งนู้นเขาก็คุยกันอยู่เขายังไม่เกษียณอะไร
อ่าครับ
จนในที่สุดนะทั่วประเทศเลยนะ
ครับ
ถ้าอยากคุยเรื่องทุเรียนโทรมาหาเราแล้ว
พี่กบ พี่กบกับพี่ต้อยนี่เป็นพี่น้องกัน
เราก็เออเอาใครเป็นเอาเอาเอาทุเรียนใครรู้ไหม
พี่กบแก่กว่าพี่ต้อยอีก
ทุเรียนเพื่อน
ทุเรียนเพื่อน
ต้นไปทำคลิปของทุเรียนของเพื่อน
ถามแกทีไรแกก็บอกสี่สิบแปด
เราไม่มีทุเรียนแม้ต้น
<chuckles> พี่กบอายุสี่สิบแปดปี
ใครมีก็ ก็ไปคุยเรื่องทุเรียนทำคลิปต่อเลย
แต่พี่ต้อยอายุห้าสิบกว่า
ครับ
แล้วก็สัมภาษณ์
เอ้าสรุปว่าใคร
คุยกัน
น้องน้อง
เป็นพี่น้อง
ยังไงอะไรไม่มีความรู้แต่ว่า
ทำไมห้าสิบกว่า
<chuckles>
ถามเพื่อน
สินค้าเราต้องทำเองแต่เรามีรองรับอยู่แล้วคือเพื่อน
เพื่อน
part partner ใช่ไหม
partner
ดูไม่ออกนะคะ ว่าใครเป็นพี่เป็นน้อง
ลูกค้า ตอนนี้เพื่อนก็พี่กบขายของ
เพราะมันมืด
ให้มันช่วยขายนะเนาะแม่น่ะ
ให้ ขายของ
เออช่วยขาย
เนี่ย พี่ได้ไปร่วมงานเนี่ยไปส่งต้นหมากเหมือนกัน
เออขายต้น
เนี่ย
อืม
หมากอ่ะ
พี่ไปถึงชุมพรคิดดูอ่ะ
เออ
เอาพี่พี่ไปด้วยใช่ไหม เออพี่ไปส่งถึงชุมพร
ใช่
โอ้เหรอครับ
คุยเรื่องส่งหมากนะ
เออ
ยอดมากเลยครับ
อืม ต้นหมากบ่
ที่เขาไปส่งแล้วเรา
ต้นหมาก
เนี่ยเอา
ที่
เพาะต้นหมาก
คันเนี้ย
ไปส่งที่ลพบุรี
เพาะต้นหมากด้วย
วิโก้อะ
คนสั่งก็ให้พี่ลบเนี่ยไปส่งให้
ลพบุรีไปครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
ลพบุรียังไม่ไป
ไปกับเราที่เราไปด้วยไง
ขนได้กี่ต้น
ไหนจะไปเอ่อ
ลพสระบุรี
ต้นรถรถรถคันหนึ่ง
สระบุรี สระบุรี
สามร้อยต้นค่ะ
หนูไปด้วย
สระบุรี
สามร้อย
หนูไปด้วย
เออที่ไปด้วยกันน่ะ
สามร้อยต้น
จ้า
แล้วก็ไปกรุงเทพ
เต็มที่สี่ร้อยห้าร้อยรถรถกระบะ
คิดดูว่าไปกรุงเทพนี่ผมไปคนเดียวเลย
แต่ถ้าเป็นรถตู้จะ
งม
ได้หนึ่งพันต้น
โอ้โหคนเดียวคิดดูว่า
อืม ตู้มันยาว
กี่กี่ไหมเป็นพันไหมครับ
รถตู้มันยาว อ้าวของหนูไปไหนครั้งนี้
ไม่แม่นั้นประมาณสองพัน
สองพันต้น
จับผิด
สองพันต้นพัน
ถ้า
เราเป็น
ต้น
คันโดยสารได้เยอะ
คนขนให้นะ
โอ้ครับ
เรานี่ไม่รู้จักเลยนะส่วนตัวแต่
ได้เยอะค่ะห้าร้อยต้นได้
แล้วก็
ได้
รู้จัก
คันนั้นนะ
ส่งที่อยู่ให้ไปปุ๊บเนี่ยผมไปส่งคน
ยาว
เออเออ
เดียวในกรุงเทพเลย
ใช่
แถวลาดกระบังแถวไอ้ประมาณนั้นอ่ะพูดง่าย
ครับ
มีนบุรีลาดกระบังอ่ะผมไปส่งคิดดูอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โรงงานเจ้าของโรงงานเลยนะ
ช่วงนี้จะเป็นปีใหม่ค่ะ ก็จะมีกองฟาง
ไปส่งแล้วทุเรียนอีก
นั่นแหละฟางเดี๋ยวจะให้เอาไป
สิบต้นเงี้ย
เออเออ
ระยองจันทร์นั่นแหละ
ฟางนี่ก็ขายนะคะ
ครับ
เออ
ก้อนหนึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบบาท
ก็ช่วยเขาคนงานเขา
ส่งให้ฟรีค่ะ
ครับ
สนใจก็
คืออย่างเงี้ยเรา
ส่งข้อความมาได้
เราก็ไม่รู้จักส่วนตัวนะแต่
จะบอกว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะ เพราะว่าปีหนึ่งมันทำได้แค่ครั้งเดียวเนาะ
เราก็ไม่ได้เพาะหมากนะเราไปเอาหมากของพี่ช้าง
เป็นนาปี
ใช่
ครับครับ
ถ้าไปอยู่บนห้างนี่ขายก้อนหนึ่งหกเจ็ดพันเลยนะ
ก็
อืม
แต่ของเราขายถูกมาก
ก็ได้สองพัน
ก้อนเท่าไหร่นะเมื่อกี้หนูบอก
สองพันก็ค่ารถไปประมาณพันหนึ่ง
สี่ห้า
ก้อนละ
ง่ายไปกลับ
ครับ
พันกว่าบาทนะ
เราเลิกพัน ก็ยังดี
มันนั่งดีมันนั่งดีกว่าโต๊ะมาก
ใช่ไหมล่ะมันก็
ไปหุ้มได้ตัว
อันนี้คือแล้วก็
เมื่ออยากได้เป็นกระท่อมอะ
หุ้มพลาสติกไง
เรื่อง
ถ้านี่เขา
อ๋อ
เอาหุ้มเลยอะ
อ๋อ
เออแล้วนั่งก็ได้
อ๋อพี่ต้อยเคยทำไหม
ไม่เคยเลยถ้า
เคยเห็นเขาทำ
วิ่งได้นะ
ไม่ก็อย่างช่างทำเบาะอะถ้าเขาหุ้
กล้องกล้องนี้ทำไมหน้าใสมากเลย
หรือ
พี่ต้อย
เราก็ไปรับ
กล้องนี้หน้าใสมากเลย
อืม
ครับครับ
กล้องดีนะ
โอ้ย
ของ
น้ำมันให้มัน
เออ
กล้อง
คุ้มค่าหน่อยอืม
ถ้าโค้งโลโลเลยก็พังแล้ว
อยู่เชียงราย มีที่อยู่เก้า
พี่ต้อยจะเกษียณแล้วนะ
โทรมาปรึกษาเราแกชื่อพี่อะไรนะ
อีกสามปีใช่ไหม
อยู่เชียงราย
นี่เจ็ด
ต้องการปลูกหมาก
เจ็ดหรือหกนี่แหละ
อะไรเมื่อกี้บอกสามปีนี่เจ็ดปีแล้วเหรอ
เจ็ดหก
ต่อไป
ปลูกดีหรือไม่ดี แล้วก็แกเล่าให้ฟัง
ตอนนี้ก็กินน้ำหวานไปก่อน
ลำไยก็ขาดทุน
ปีใหม่
ไม่ใช่เหล้านะกิน
ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เหล้าเป็นเป็นน้ำผลไม้ค่ะ
ผลไม้
พี่ลำไย
ปีใหม่ก็จะมาเจอกันเนาะหนึ่งครั้ง
มะม่วงพี่จะเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้
อันนี้ก็พี่กบก็นั่งคุยทางนู้น
คือเรา
เราก็จะนั่งอยู่ตรงกองไฟนะ มีโอ้ปลาไหม้ละ
คือเขาพูดปัญหาเรื่องอะไรนะเราบอก
ปลาช่อนนะ
ตอบโจทย์ได้
เขารู้เลยว่าเรา
อันนี้คือปลานาเด้อ
เขาถามว่าจะปลูกหมากดีไหมพี่กบ
ครับ
นี่
เออถ้าพี่
ปลาช่อนนะ
แบบนี้นะผมแนะนำให้พี่ปลูก
ตัวใหญ่ที่สุด
ไม่ต้อง
เพราะว่าปลูกอย่างอื่นเนี่ย
หากินยากนะ ถ้าไม่ใช่สุรินทร์
แล้วโอ้ยลงทุน
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยไม่ไม่มี
ขอให้พี่มีอย่างเดียว
เพราะเขาจะสูบน้ำออกมาเป็น
เขามีเขาระบบน้ำเขามีอยู่แล้ว
ปีที่แล้วหนูก็มา
เก้าสิบไร่อะเก้าสิบไร่
ไป ไปวิ่งดินอยู่บ้านไหนเด้
ประมาณหมื่น
บ้านคลองอ่ะ
แปด
ประมาณ
หนึ่งหมื่นแปด
ตอนนั้นอ่ะ
เออประมาณ
เขาทำใหม่ธุรกิจเกี่ยวกับหญ้านี่
อ๋ออ๋อหญ้าหวาน
ทำสปริงเกอร์เลย
โอ้โห
ถ้าพี่เอาก็
คนสั่ง
มีวิธีการอยู่
ข้อเหรอ
ค่าส่งต่างหากนะ
พอนี่เขาบดส่งไม่ทันเลย
อืม
เอามา
หญ้าอะไร
ก็นี่หญ้านี่เปียเราเนี่ย
เพราะมันไม่ได้ลงทุน
ให้สำหรับวัวกิน
อืมเราปัว
แต่อย่างทุเรียนโอ้โหแค่
ก็ ก็โซบ
แค่ไหลนึงหรือ
หัวหารเนี่ย
จริงอ่ะ
หรืออ่าสิบไร่อะ
น่าจะปลูกหญ้าขาย
เออที่จริงอ่ะเห็นไหม
ปลูกข้าว
พี่ต้อยปลูกหญ้าขายดิ
มันลง
ก็ที่มัน
ตลอด
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไอ้ที่แบบนี่ไง
ก็ปลูกในนาไม่ได้เหรอ
ในนามันมันท่วมแล้วมัน
อ๋อ
พวกยานี่มันต้อง
คือเราเอาแค่
อ๋อมีผลไม้
น้ำท่วม
มีผลไม้ด้วย
ถ้าท่วมแล้วมันไม่ขึ้น
เนี่ยเราก็เลยวางโครงการไว้
จากสุรินทร์นะคะ ผลไม้สุรินทร์
ใช่
ไปซื้อมาแล้ว
หนูบอกเมื่อกี้
คือเราคิดปุ๊บ
มันดินอยู่สุรินทร์นะเนี่ยผลไม้เนี่ยมันอยู่สุรินทร์
นะตอนนี้อยู่สุรินทร์
ตอนนี้อยู่สุรินทร์เองเนาะ
ใช่อยู่สุรินทร์
สุรินทร์เนาะ
ปลูกเองเหรอคะ
ไม่ได้ปลูก
เดี๋ยวลองชิมสิหวานไหมนะเอากินกินแล้ว
ตลาดเยอะ
ตลาดเยอะๆเลย
ตั้งเป้าไว้คือไม่เกินแปดหมื่น
เห็นไหม
เนี่ยไว้พ้นฟ้าอะไรเงี้ยครับตอนนี้ลงทุน
บรรยากาศมันดีมาก
เริ่มเริ่มดี
มันจะหนาวไม่ค่อยหนาวอะไร
แต่พวกสภาพภายในมันไปแล้วล่ะพูดง่ายมัน
นี่นะ
ลดราคาแค่หกเจ็ดหมื่นแล้ว
พี่กบแกก็พูดเก่งเหมือนกันนะ
มันมาดึงรถรถป้ายแดง
เขาก็นานๆได้
ได้พูดเลย
เรียกว่าอะไร
ตอนนี้รถของพี่เนี่ยจะเป็นรถ
ได้ความอ่ะ
ไว้ไว้ไว้ในว่าเราไม่ถึงว่า
บันเกรียงใหญ่
หนึ่งบรรทุกไม้รวมสอง
วัวไปกินแล้วนะ
คือทุกอย่างเราเราทำงานหมดเพราะ
อันนี้คือ
ใช่ครับ
อันนี้ความคิดของพี่นะ
ต้อง
เนี่ย
นานๆมาเจอกันเนาะพี่ต้อย
ประมาณ
ว่านานๆมาเจอกันปีใหม่
ครับ
ก็
ส่วนมากก็จะทำงานไม่มีเวลานะ
แต่ปลาจะไหม่นะ
เดินได้
มันไม่ถึงไหมนะมันจะดำเลย
ให้มันดีขึ้นกว่านี้
อ่ะวาง
ให้มันได้สัก
ให้มันร้อนอีกปลานะสุกแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอไปกินปลาก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะถ่ายบรรยากาศให้ชมว่า
เอาเอารถ
เป็นยังไง เป็นยังไงกันอยู่สุรินทร์เนอะวันนี้
มาดึงรถรถอีกคัน
เดี๋ยวไปกินปลาช่อนก่อนนะสวัสดีจ้า
บางทีมันมีแต่จ่าย
อย่าลืมกดติดตามกันตอนต่อไปนะคะ วันนี้หนาวมากลมมาแล้ว สวัสดีค่ะ
เราเรา